สวัสดีค่ะ เช้าของวันเสาร์ แม่นาพาจะพาจะพามาเก็บฮารอนนะคะ วันนี้ไม่ไปเก็บเห็ด จะมาเก็บฮารอนแทน เมื่อวาน น้องที่เขามีลูกอ่อนเขาก็มาเก็บไป ดูกำลังสวยเลยฮารอน ถ้าไม่เก็บเขาก็ร่วงหมด ดกมากแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ของบ้านแม่นา จะลูกเล็กๆ เอาไปทำน้ำปั่นสมูทตี้อร่อย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าสมูทตี้ของแม่นาใส่อะไรบ้าง ชอบกินกันทั้งบ้านเลย เนี่ยเต็มดกมาก ถ้าได้น้ำนะเขาจะยิ่งออกเยอะเลย ไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่ ตรงนี้สายยางมาไม่ถึง ลูกก็เลยเล็ก ไปจะลากสายยางมาทางนี้ มาอีกฝั่งหนึ่ง พอดีอ้อมไปฝั่งนู้น เก็บลูกฮารอน ที่นี่เรียกฮารอน ถ้าเราก็เรียกอะไรนะ ราสเบอร์รี่ใช่ไหม ภาษาอังกฤษราสเบอร์รี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ แม่นาก็ไม่ได้ฉลาดอะไรมากมายค่ะ เรียนมาก็น้อย ความรู้แค่หางอึ่ง โบราณเขาบอก ที่บ้านยากจนค่ะ แม่แม่พ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียน เรียนน้อย เอาแค่ความรู้การศึกษานิดหน่อย แต่อาศัยประสบการณ์ อายุ <laughs> พูดได้ตลกตลกนะคะ ไม่ซีเรียสค่ะ แม่นาไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ จะซีเรียสก็อะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจนั่นแหละ แม่นาจะซีเรียส จะเป็นคนชอบเก็บมาคิด แต่คิดแล้วก็ผ่านไปนะคะ นี้เอากล่องใหญ่มาใส่เลย เพราะว่าจะได้โยนได้ง่ายๆ ข้างบ้านเขาไม่ค่อยมาเก็บบางทีลูกน้อยเขาก็วิ่งมาเก็บเตะบอล แต่นี้ไม่มาเก็บแม่นาก็เก็บก่อนก็แล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันก็ออกมาเยอะ ไม่ห่วงกันค่ะ เก็บกันได้ เขาจะข้ามมาเก็บบ้านเราก็ได้ ไม่ว่า ขอให้มาเก็บเถอะ เพราะว่ามันเยอะ นกมันก็ไม่กิน แต่มันจะเสียเพราะลมมันพัดกระแทกกัน ลูกก็จะไม่สวยก็ไม่เอาทิ้งไป ทิ้งมันลงไปนะคะ มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ มันก็เป็นต้นอ่อนขึ้นมาใหม่ ดูดิ แล้วก็เลือกดูถ้าเกิดมีแมลงเราก็ไม่เอา ทิ้งไป เก็บมาก็ดู บางทีดูไม่ทันก็ไปดูตอนที่อยู่ในบ้าน แดดร้อน แดดสวีเดนก็ร้อนนะคะ ไม่ใช่ไม่ร้อน ร้อนเหมือนเมืองไทยนะคะ ร้อนแรง ร้อนแรง ไม่น่าจะนั่งเก็บสิ เพราะว่าเขาชอบอยู่ตามใต้ต้นอาจจะใหญ่ ยืนอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะคะ อายุมากแล้ว ไปเก็บเห็ดก็เหมือนกันนะคะ เก็บเห็ดแล้วนั่งเก็บเลย ใต้ต้น มาเก็บกับน้อง เก็บหลายๆคนสนุกดี ช่วยกันเก็บ เอ้ย ไม่ห่วงมาเก็บกันได้ ขึ้นง่าย ว่าจะเอาจะลองเอาเม็ดไปปลูกที่เมืองไทยดิ เพราะว่าเขาชอบอากาศร้อน อากาศร้อนเนี่ยเขาจะออก แล้วอากาศร้อนพอเสร็จแล้วก็รดน้ำให้เขามีฝนตกเงี้ย ก็จะได้ลูกใหญ่ แต่ถ้าฝนไม่ตกดูดิลูกนิดนิดนึงแต่หวาน งอมงอมเนี่ยจะหวาน ถ้าไม่งอมก็จะไม่หวาน จับโยนป๊อกป๊อกป๊อกเลยเสียงดูใน กล่อง ลูกชายเขาไม่เก็บไม่ชอบเก็บ แม่นาชอบเก็บ เมื่อวานอีนางคนหลวงเขามาเก็บยืนกินที่ต้นเลย พวกเราเก็บใส่กล่องเขาเก็บกินที่ต้น ฝรั่งเขาขี้เกียจเก็บ แต่เราชอบ ชอบเก็บเก็บเอาไว้ ปั่นน้ำปั่น ถ้าเยอะมากก็เอาไปแช่ฟรีซแช่แข็ง เอาไว้ปั่นตอน เวลาเราอยาก อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆ ก็จัดการซะ แต่ถ้าไม่เก็บดูเนี่ยมันก็จะเน่าเสียหมด พามาเก็บฮารอนนะคะ วันนี้มาดูนันทนาเก็บฮารอน ฮารอนที่ต้น ต้นของเราเอง ว่าน้องบอกพี่ทำไมไม่ถ่ายคลิปอ่ะอ้าวลืม พักนี้สมองไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่าคิดหลายอย่าง คิดหลายเรื่อง คิดไหนจะเรื่องงานแต่งงาน จะทำตรงไหนอะไรตรงไหน คุณแฟนเขาก็ไม่ค่อยคิด แม่นาก็ ไม่อยากจะคิดมาก ปล่อย แล้วแต่จะทำอะไรก็ทำ บอกก็จัดการเองก็ทำไป นาก็ ไม่ ไม่คิด อันนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน วันนี้แม่นาพามาเก็บฮารอนกันแล้วกันนะคะ ท้องก็ลองขลุกๆกินแล้วเนี่ย นี่ ตรงนี้จะเยอะ มามาเก็บกันก็เก็บกันโอเคค่ะ เก็บฮารอนกัน มาเก็บด้วยกันนะคะ ใครอยากได้ก็มาค่ะ สวัสดีค่ะ